เนี่ยเสร็จจากมุมนี้ครับ รถตรงนี้เสร็จ ไปฝั่งนี้ต่อครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นดงมะเขือเหมือนกันครับมะเขือกล้วยหอมพันเตี้ย ต้นใหญ่พันเตี้ยครับเอามาจากบ้านโน้นนะครับที่ โนนนารายครับเอามาจากโน่นครับเอามาปลูกที่นี่นี่ครับ แล้วก็มีมะเขือ ผักชีต้นหอมเนี่ยครับ ปลูกแซมกันไป
หักบ่าวมองอีสานตายน้องนี่หักบ่าวมองอีสานตายหักบ่าวมองอีสานตายน้องนี่หักบ่าวมองอีสานตายน้องหักหักจนเบิดใจ น้องหักหักจนเบิดใจเสียจังได้จักสิได้เป็นแฟน
ใจสอง
ตัวน้องนี้คนหักแท้เห็นว่าเอากับแม่ป้องคนชายแดนตัวน้องนี่คนหักแท้เห็นว่าเอากับแม่ป้องคนชายแดนอยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนกับเบาชายแดนกัมพูชา
สวัสดีครับพบกับช่อง Esan Thailand ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ เช้าๆอากาศดีครับ ก็เลย เอาบรรยากาศมาให้ดูว่าตื่นเช้ามาเช้าๆนี่ Esan Thailand ทำอะไรมั่งครับตอนเช้าส่วนใหญ่ก็กิจวัตรประจำวันตอนเช้าครับก็คือ รดน้ำต้นไม้พืชผักครับ เอาบรรยากาศมาดูเอาบรรยากาศมาให้ชมกันครับไปดูกันเลย ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ ไปชมกันเลย อันนี้ดีครับ ปรับแรงก็ได้ ปรับให้พุ่งก็ได้ ปรับได้ทุกระดับเลยครับใช้ดีมากเลยตัวนี้สำหรับรดน้ำครับ อันนี้ก็ ชวนชมอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับชวนชม แต่ไปได้นะ แล้วออกดอกก็สวยอย่างเงี้ยครับชวนชม ดูดอกไม้สวยๆไปด้วยครับ แครอทจะวิ่งตามแล้วน่ะ
ไปเลย ไม่
ดูดอกกุหลาบครับ ออกสวยงามมาก แครอท แครอท มุมนี้เสร็จก็มาฝั่งนี้ครับ มาต่อด้วยฝั่งนี้ครับนี่ ครับแถวนี้ก็เป็นแถวปลูกไว้เป็นแถวเป็นแนวอย่างเงี้ยครับ สวยงามดี งานหลักรดน้ำต้นไม้ตอนช่วงเช้า อันนี้มะกรูดครับมะกรูดสวยงาม ใบเขียวสวยอยู่ครับ ช่วงนี้หน้าแล้งครับ อันนี้ ตะบองเพชร ครับ ต้นใหญ่ ออกมาดอกเดียวก็สวยงามครับ โมกนี่เยอะหน่อย อันนี้เป็นแก้วแคระครับอันนี้หมากเตี้ย อันนี้โมกสูงหน่อย เนี่ยครับแก้วแคระแก้วแคระ อันนี้ก็ เป็นโมก แก้วแคระตัวนี้สวยครับ โอ้ดอกไปหมดแล้วจริงดอกเขาเยอะอยู่ อันนี้ก็ดอกเยอะแต่ก็เริ่มเหี่ยวหมดแล้วครับ ปีใบแล้วคงออกมาใหม่ครับ อันนี้ทองอุไรครับทองอุไร ออกดอกตลอดครับทองอุไรนี่สวยงาม <coughs> ต้นยังเล็กอยู่ นะครับ อันนี้ก็เป็น ผักกากรองครับผักกากรองนี่ก็สวยงามครับออกดอกประจำ หมกตอนนี้ก็ออกดอกเยอะเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ ดอกสวยงามเลยโมก นี่ก็กำลังดอกเยอะอยู่ครับเนี่ย ก็ออกเรื่อยๆหล่นไปเรื่อยๆแต่ออกประจำครับ ดูดอกใกล้ๆครับสวยงามเลย มาดูมุมนี้ก่อนครับมุมนี้อะไรนี่ ยืนเรียงแถวกันอยู่นี่ครับของดีครับ อันนี้ <coughs> ทำไว้เมื่อวันที่3ครับวันนี้ก็4 5 6 7วันนี้วันที่8ได้5วันครับสีเป็นขนาดนี้ครับ5วันนะครับ เนี่ยครับ รดน้ำต้นไม้ของเราเนี่ยครับประจำวันกระถางที่ทำคราวที่แล้วครับ ที่ถ่ายให้ดูว่าทำกระถางใส่ดอกไม้สวยๆเนี่ยครับ ตอนนี้ก็เอามาตั้งแล้ว นี่ใส่ว่านหางจระเข้ แก้วมรกตครับ นี่ สวยๆรถตรงนี้เสร็จแล้วครับก็เนี่ยครับ อันนี้เราใส่ บัวเอามารดฝั่งนี้ครับตรง อันนี้เป็น ก็เรียกว่าหอบเงินครับหอบเงิน เนี่ยครับน่ารักดีเพิ่งรดน้ำไปเมื่อกี้นะครับ เนี่ยข้างหลังรกหน่อยครับเสร็จแล้วก็มาต่อด้วยข้างหลังนี่ครับ นี่ กระถางเล็กๆน้อยๆพริกครับเนี่ย <coughs> มันมากับ พวกผักครับโรยผักแล้วพริกมันออกด้วยกันเลยเราเอามาปลูกลงกระถางให้ซะเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็น มะม่วงหาวมะนาวโหครับเพิ่งปลูกได้ 3-4 วันเองครับเนี่ยพริกที่ได้จากการปลูก ผักกาดครับ มันมาตามผักกาดมันออกตรงแปลงผักกาด เหมือนได้ฟรีเลยครับแล้วก็เอามาลงกระถางเลยครับ นะครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่ เนี่ยครับตรงนี้สายยางมาไม่ถึงครับ ตามด้วยข้างในนี่ครับ ข้างในนี่ก็เป็นแปลงทำประตูไว้ครับกัน พวก ไก่ครับไก่มันเยอะแถวนี้ ไม่กันไม่ได้ครับ เนี่ยครับ เปิดปิดกันไก่ไว้ครับเนี่ย ตรงนี้ก็ ปลูกมะเขือครับไม่ต้องซื้อครับ เนี่ยที่เห็นเล็กๆเนี่ยครับกำลังขึ้นอันนี้เป็น มะเขือครับนี่ มะเขือม่วง เนี่ยครับมะเขือม่วงกับมะเขือยาว เนี่ยครับสองอย่างเลยครับ อยู่แถวนี้ครับนี่กำลังขึ้นอยู่ นู่นนะครับ แถวล่างนู่นเขือลงมะเขือม่วงกับมะเขือยาวไว้ครับ เพิ่งจะโผล่นิดเดียวเองครับโผล่นิดเดียว นี่เป็นตะไคร้ครับตะไคร้ ข่า อันนี้มะกรูดครับข้างหลังก็ปืนยิงใช้ปืนยิงเหมือนกันครับ เราลดเฉพาะมะเขือที่ต้นสูงแล้วพอครับวันนี้ ส่วนที่เพาะไว้กำลังออกนิดเดียวก็วันเว้นวัน พอแล้ว เนี่ยครับก็กำลังขึ้นมา จำชื่อไม่ได้เอ๊ะเขาให้มา เอาไว้ใส่ลาบใส่อะไรเนี่ยครับ กล้วยนี่เยอะกล้วยนี่ปลูกไว้เยอะหน่อยครับเห็นไหมครับกล้วย อันนี้เป็นที่งงแท้ๆ ไอ้ เขาเรียกอะไรนะกะเพราแดงครับไม่ขึ้นเลยมันขึ้นทำไมช้าจัง กะเพราแดงนี่ลงพร้อมๆ <coughs> พร้อมกันกับมะเขือเนี่ยครับ พร้อมกันเลยแต่ไม่เข้าใจว่าไม่ขึ้นเลย อันนี้โหระพาครับ พริกครับพริก อย่างเผ็ดเลย ไอ้นี่ขยงครับ เหลือหน่อยหนึ่งขยง ต้นพริกครับพริก อันนี้ที่เพาะไว้นี่เป็นเพาะ ไอ้ชวนชมครับ กำลังขึ้น ปลูกผักกาดปลูกโหระพามีแตงไทยขึ้นมาด้วยนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เขามาเองครับไม่ได้รับเชิญ ก็เลยปล่อยไว้ดีจะได้กิน นี่ก็ดกเกินครับ เนี่ยครับพริกมันจะแซมมากับผักกาดอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับเนี่ยที่แบ่งไปปลูกเมื่อกี้เลยมาอย่างเงี้ยแหละครับ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรก็ไม่เป็นไร ขอให้เป็นพริกก็ใช้ได้แล้ว ขอให้เป็นพริก อันนี้ก็ ดึงไปกินอยู่เรื่อยครับใกล้แล้วใกล้จะได้ลงใหม่แล้วครับ ผักกวางตุ้ง นะครับ หลังบ้านนะครับเหมือนมีตู้เย็นหลังบ้านนะครับ เราไม่ต้องไปเด็ดใส่ตู้เย็นเราเด็ดเอาสดๆเลยไปกินครับ ใส่ตู้เย็นไว้ก็อยู่ได้ไม่นานครับ แต่อยู่เงี้ยอยู่ได้นานครับ กินวันไหนตอนไหนเราก็เด็ดกินไป สบายสบาย เนี่ยครับ ตามพื้นตามนี้หัวละพง หอมปรุงหอมเปรย์ก็ใส่ไปครับ แซมเข้าไป ตำลึงก็ปล่อยเขาขึ้นนี่ครับว่าจะทำเครือให้เขาอยู่ เนี่ยครับโหระพาก็มีแต่กะเพรายังไม่ให้ขึ้นเลยครับ ขึ้นช้าจริงๆครับนี่ เห็นมีโผล่นะครับ เนี่ยกะเพราจะมีเพิ่งจะโผล่นะครับ หอมปลาเร โหระพาขึ้นสูงขนาดนี้กะเพราในเพิ่งจะโผล่นิดเดียวเองเนี่ย ตรงนู้นเป็นข่าครับเอ้ยเป็นขิง สวยแต่ละ อย่างเงี้ยนะครับปลูกปลอดสารครับ ปลูกไว้กินเอง มีแมลงแทะหน่อยได้เห็นนะครับ ก็ไม่เป็นไร มันคงมากลางคืน แต่ก็ถือว่ามีน้อยครับมีน้อย ปลูกไอ้นี่เกือบนึกว่าจะไม่ได้กินครับ ขึ้นช้ามาก สงสัยเป็นเมล็ดเขาเมล็ดเก่าครับ มันเลยขึ้นช้ามากเลย ผักบุ้งครับผักบุ้งกับหญ้าเนี่ยโอ้โหสมบูรณ์หญ้าสมบูรณ์กว่าผักบุ้งนิดนึงครับเนี่ยครับ <laughs> เห็นไหมครับเนี่ยหญ้าเนี่ยครับ ขึ้นแข่งผักบุ้งเลยเราก็ปล่อยให้มันก็มาขึ้นคู่กันนะครับ ให้มันคู่กันไปเลยนี่เดี๋ยวก็จะ จัดการแล้วครับผักบุ้งเนี่ย ดูครับหญ้าขึ้นเต็มเลย หญ้าสมบูรณ์จริงๆ ส่วนมุมนี้ครับนี่มุมนี้ เรากำลังลงข้าวโพดดำไว้อยู่ครับเนี่ย นะครับกำลังโผล่นิดนึงแล้วนะเห็นไหมครับ แตกยอดนะเป็นข้าวโพดดำครับเนี่ยเสร็จจากมุมนี้ครับ เราไปฝั่งโน้นครับ ไปฝั่งนี้ต่อครับ นี่ เดี๋ยวครับออกมุมลุก ครับ เสร็จจากมุมนี้ อันนี้ต่อเลยครับมาฝั่งนี้ต่อครับนี่ อยู่นี่อีกซุ้มหนึ่งครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นดงมะเขือเหมือนกันครับมะเขือกล้วย ไอ้ที่กล้วยที่เห็นนะครับเป็นกล้วย พันเตี้ยครับ กล้วยพันเตี้ยครับ เป็นกล้วยหอมพันเตี้ย ต้นใหญ่พันเตี้ยครับเอามาจากบ้านนู้นนะครับที่ โนนนารายครับเอามาจากนู่นครับเอามาปลูกที่นี่นี่ครับ แล้วก็มีมะเขือ ผักชีต้นหอมเนี่ยครับ ปลูกแซมกันไปรดน้ำเสร็จแล้วครับเนี่ย รั้วติดข้างบ้านเลยครับ นี่ฝั่งนู้น ตากผ้า เนี่ยครับฝั่งนี้ของเราเนี่ยครับ เนี่ยครับ ปุ๋ยอย่างดีครับ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้หมูครับ เนี่ยครับ เราเอามาใส่กระสอบมาเนี่ยครับ ไว้ข้างหลังนู่นอีกเต็มเลยครับ ไม่ต้องซื้อเลยครับนี่ที่เห็นเนี่ยปุ๋ยคอกตรงนั้นเลยครับเรา เห็นไหมครับ เราลงปุ๋ยคอกลงอย่างเงี้ยผักก็งามเนี่ยครับ ครับ กิจกรรมประจำวันที่บ้านครับรดต้นไม้รดผักฝั่งโน้น แล้วก็รดผัก ตรงนี้เสร็จ ก็จะไปต่อครับนู่น ไปข้างนอกต่อ เมื่อกี้รู้สึกจะลืมรด2ต้นเนี่ยครับ เฟิร์นเกาหลีครับ2ต้นสวยงามเนี่ยเขาเรียกเฟิร์นเกาหลีครับ2ต้นเนี่ย นี่ครับมุมนี้ก็มีนี้ด้วยครับ เราเพาะไว้ตรงนี้ครับกำลังงอกเลยนะครับ ออกแล้ว ฝั่งนี้ก็เป็นข้าวโพดดำครับ ฝั่งนี้เป็นแตงโมดำ แตงโมดำครับ คิดว่า จะไม่ขึ้นให้ครับ ลองปลูกดูลองเอามา ลงไอ้นี่ยศดูครับ ปรากฏว่าขึ้นครับ เดี๋ยวเราก็ให้มันขึ้นเยอะกว่านี้หน่อยแล้วค่อยเอาไปลงดินครับ นะครับ ค่อยไปลงดิน เราเอามาหลบซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ ให้เขา ได้แดดแค่ลำไรครับ นี่ครับ